อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง เอ่อเรื่องรู้ทัน รู้ทันเหลี่ยมมุมนะฮะ รู้ทันเหลี่ยมมุมมิจฉาชีพนะครับ รู้ทันเหลี่ยมมุมมิจฉาชีพนะครับผมโดนมาแล้วครับโดนมา โดนมา โอ้โดนมาหลายหลายมุมมากเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเล่าในมุม มิจฉาชีพในมุมเรื่องของอ่าลงแบ่งไก่ในกลุ่มก่อนนะครับ นะ แรกๆเราก็ไม่รู้จักเนาะเขาก็ลงแบ่งไก่ในกลุ่มมานะครับ ก็มิจฉาชีพนี่แหละตั้งใจลงแบ่งมาเลยนะแล้วก็ไปเอารูปเจ้านั้นเจ้านี้มาคลิปตีดีๆมานะผมเห็นผมก็ชอบนะฮะพอชอบแล้วก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ อ่า อ่าห้าพัน ห้าพันรวมส่งให้ นะครับผม ก็ขอไลน์ขออะไรส่วนตัวทักไปนะครับก็ อ่าไก่มันไม่มีเก็บปลายทางใช่ไหมครับมันมีแต่ต้องโอนก่อนเขาจึงจะส่งไก่มาให้นะครับผม ก็เลยเป็นประเด็นละผมก็มันเก่งอะเนาะครับเก่งมันเก่งแบบแอบ แอบไปเห็นนึกออกไหมครับแอบไปเห็นคลิปคนเดียวดึกๆมิจฉาชีพมันจะชอบลงในเวลาดึกๆนะฮะ พอดึกๆดื่นๆเนี่ยมันจะลงมาจัก นึกออกไหมครับลงในช่วงที่คนเงียบๆคนประมาณอ่าสนใจทักอ่าส่งมาปึ๊บปึ๊บตัวนี้อ่า อ่าเดือดร้อนต้องรีบขายสนใจทักนะครับปึ๊บปึ๊บลงมาประมาณห้าหกทุ่มนี่แหละผมก่อนนอนผมมาเช็คดู ชอบชอบเดี๋ยวยังไม่มีใครถามใช่ไหมยังไม่มีใครเอาใช่ไหมเขาจะขายเนี่ยเขาจะขายถูกด้วย ห้าพันพอดูคลิปแล้วราคามันสักประมาณสักสามสี่หมื่นนู่นแหละครับไก่ตัวนี้นะครับแต่ถ้าขายห้าพันผมเอา อย่างนี้ผมเอาแน่นอนนะเอาเอาครับ โอเคครับอยู่ไหนครับไก่อยู่ไหนยังไงนะฮะ อ่า เขาก็รู้ว่าเขาก็รู้ว่าผมอยู่ไหน ผมอยู่กรุงเทพ นะไก่อยู่ไหนผมไปเอาเองเขาก็ไปอยู่ไกลๆ เขาบอกอยู่อ่าปัตตานี นู่นครับอยู่ไกลหรืออยู่ภาคใต้เลย ออกไปเอาเองไม่ได้แล้วไกลละ อ่ะเดี๋ยวส่งมาให้อ่ะเห็นไหม คือเขาจะดึงเราไปไกลๆพอจะส่งมาให้ปุ๊บต้องโอนเงินให้เขา ไปเราก็ไม่ได้สงสัยอะไรว่าอืมนะขัดนี่คือมิจฉาชีพนะ ผมก็บอกว่าผมก็ถามว่าเอ้รู้จักผมไหมเขาบอกรู้จัก นะฮะ อ่ารู้จักเสี่ยชาญเขาว่าอย่างเงี้ย ไอ้ผมน่ะไอ้ไอ้เขาน่ะรู้จักผมอยู่แล้วนะฮะ แต่ผมถามอะไรผิดไปหรือเปล่าแต่ผมน่ะรู้จักเขาไหมมากกว่านะผมต้องถามอย่างนี้อย่างนี้มากกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับไม่ได้คิดอะไรเลย นะก็ ไม่ได้คิดว่าเออคุณโอนมาต้องมีบัตรประชาชนต้องอะไรนะครับ นะครับก็ง่ายๆนะครับก็ ก็ไม่ได้คิดว่ามันอะไรมากก็อยากได้ไก่ตัวนี้เนาะนะครับผม ก็ไม่ได้ว่าอ่าคุณต้อง อ่าลองถ่ายวิดีโอไลฟ์สดให้ดูหน่อยซิไก่ตัวนี้อยู่สภาพปัจจุบันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่ได้เช็คอย่างนี้นะครับหรือว่า อ่าตอนโอนส่งบัตรประชาชนมาให้ด้วยหน่อยนะ ผมไม่ได้บอกหรอกครับเขาส่งมาให้แล้วบัตรประชาชนเขาส่งบัตรเขาแนบบัตรประชาชนพร้อมเลขบัญชีมาเลยนะฮะ มันก็ดูมั่นใจสิครับ นะพอดูมั่นใจแล้วผมก็อะไรล่ะจะช้าอะไรโอนในตอนนั้นเลยห้าทุ่มหกทุ่มนั่นแหละ นะครับผมก็ทักไลน์อะไรกันอย่างดีดิบดีพอโอนเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาบล็อกไลน์ผม ออกจากกลุ่มบล็อกไลน์ผมทุกอย่างเลย ขนลุกเลย ขนลุกวุบเลย อืมอืมติดต่อไม่ได้เบอร์โทรโทร เบอร์โทรไม่ติดมีเบอร์โทรมาด้วยไม่ติดไม่ติดละ โทรไม่ติด อ่าเป็นปัญหาละเป็นเดือดเป็นร้อนละอ่าต้องไปแจ้งความต้องไปอะไรละ นะครับ ไปแจ้งความที่สนสนก็ ไม่มีอะไรครับนะ ตำรวจเขาก็ลงบันทึกประจำวันว่าอ่าเคสกรณีแบบนี้อ่าเขาก็เราก็มีบัตรประชาชนเขาเนาะแต่เขาก็ บัตรประชาชนกับเลขที่บัญชี นะฮะเขาก็เอามาให้เราแต่มันก็ตรงกันอะนะ นะมันก็ตรงกันนะฮะเขาก็มาให้เราก็ตำรวจเดี๋ยวไปอายัดบัญชีได้นะครับแล้วก็ต้องมีอ่า คนมาแจ้งความร้อยคนขึ้นไป อ่าถึงคดีนี้ถึงจะมีการตามจับคนร้ายให้ ว่างั้น ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ ต้องมีคนโดนหลอกประมาณร้อยคนขึ้นเขาถึงจะไปตามแก้ไขตรงนี้งานตรงนี้ให้ โอ้โหนะครับไม่น่าแหละผมเห็นอ่าซุ้มฟาร์มใหญ่ๆนะไม่รอกฎหมายเลยนะแก้ไขปัญหาเองนะฮะ นะครับผม นะ แก้ไขปัญหากันเองเลยนะครับ นะครับผม ครับ นะฮะ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะระวังเวลาจะโอนอะไรก็อย่าเพิ่งโอนเร็วนะครับอันตรายผมก็เลยทิ้งไปเลยไม่สนใจแล้วนะครับทิ้งไปเลยเวลาจะโอนอะไรก็ต้องเช็คดีๆหรือว่าโอนผ่านกลางโอนผ่านแอดมินนะฮะก่อนจะดีนะครับผมในกลุ่มผมตอนนี้ล่าสุดผมให้โอนผ่านผมแล้วนะฮะโอนมาผ่านผมเนี่ยโอนเข้าบัญชีผมก่อนนะฮะวิธีแก้ไขของผมนะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที่จะโดนหลอกแต่ผมมาโดนหลอกไปแล้วผมก็เลยคิดไอเดียได้คิดแผนได้ว่า อ้าวงั้นก็ นะ โอนผ่านผมก่อนแล้วกัน นะครับใครจะซื้อขายขายอะไรกันโอนผ่านผมก่อนแล้วกันนะฮะผมก็เลยไม่อยากจะซื้อไก่ในแบบนั้นแล้วทีนี้นะฮะ นะถ้าผมจะซื้อผมก็บอกว่าพี่ส่งไก่มาให้ผมก่อนเลย พี่ส่งไก่มาเลยถ้าพี่อยากจะขายให้ผมเนี่ย อ่าผมอยากได้เนี่ยพี่จะขายให้ไหมพี่พี่ก็ส่งไก่มาให้ผมก่อนเลย อ่าส่งมาเลยส่งมาไก่มาถึงเนี่ยผมโอนเงินให้ นะครับพี่ลงที่อยู่ผมถ่ายรูปไว้เลย นะพี่ส่งไก่มาหาผมเนี่ยมันจะถึงผมไหมถ้าถึงผมเนี่ยพี่ได้เงินแน่นอนนะฮะไอ้ผมเนี่ยมีตัวตนอยู่ตรงนี้แหละ นะแต่พี่เนี่ยผมไม่รู้ไงนะครับผม นะแต่สำหรับที่ขายยากอะเนาะนะครับผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ นะสำหรับตัวเองแต่ผมยังผมไม่ซื้อแล้ว ผมผมผมไม่ซื้อในแบบนั้นแล้วนะครับ นะผมก็รู้สึกแบบมันก็เริ่มมีปัญหาเริ่มนั้นแล้วนะครับผมผมก็เลยแบบว่าโอ้ถ้า เอฟ ซี ล่ะนะครับถ้า เอฟ ซี ไปซื้อเขาจะ เขาจะเจอปัญหาแบบนี้ไหมผมก็เลยบอกว่างั้น เอฟ ซี ที่ซื้อไก่ขายไก่ผ่านผ่านกลุ่มไลน์ผมนะครับ ขายไก่ผ่านกลุ่มผมนะฮะกลุ่ม ไลน์ Square นะครับ ก็โอนเข้าบัญชีผมเลย นะโอนมาเข้าบัญชีผมก่อนนะครับผมแล้ว ฝั่งนั้นน่ะเขาส่งไก่ให้ปุ๊บ นะ พี่คนที่โอนเข้าบัญชีให้ผมเนี่ย บอกผมว่าโอนเงินให้คนนั้นได้เลยไก่ถึงแล้วสมบูรณ์ดีปกติดี ไม่ได้โดนหลอกอะไร นะครับผม เดี๋ยวผมจะโอนเงินไปให้ ฟรี ผมบริการฟรีนะฮะ โอนผ่านมือถือเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับมือถือเนี่ยกดแป๊บเดียวนะครับผมใครจะซื้อจะขายไก่ผ่านกลุ่มผมนะฮะ ผมจัดการให้ในตรงนี้นะครับก็จะหมดตัดปัญหาเรื่องมิจฉาชีพไปนะครับผมนะ ง่ายนิดเดียวนะครับง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับก็ ใครมีประสบการณ์เรื่องเรื่องแบบนี้นะครับก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับไปโดนมาที่ไหนยังไงนะ แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าสู่กันฟังหรือว่ามันมีวิธีแก้ไขยังไงนะฮะไปแจ้งความแล้วไม่ได้เรื่องแล้วเราจะทำยังไงเราจะตามยังไงตามให้เจอแบบไหนยังไงนะครับ นะแนะนำกันหน่อยครับแนะนำกันหน่อยนะครับผมก็จะได้มีข้อมูลแล้วก็อาจจะมาเล่าในคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามได้ฟังกันนะครับนะ ส่วนใครจะตาม Facebook ผมนะครับ มันอาจจะกลับหัวกลับหางหน่อยนะนะครับเนี่ย Facebook ผมชาญชัยเพียรักษานะครับ หรือ เป็นเสี่ยชาญร้อยล้านก็ได้นะฮะผมมีสองเฟซนะครับ นะครับ เสี่ยชาญร้อยล้านเสี่ยชาญร้อยล้านก็ได้ นะครับ ครับ ครับ นะครับนี่เสี่ยชาญร้อยล้านเฟซนี้นะครับ นะเอาง่ายๆมาอันนี้มีผู้ติดตามอยู่เก้าร้อยยี่สิบคนนะฮะเก้าร้อยยี่สิบคน Facebook ผมนะครับ Facebook ผม นะแล้วก็จะมีเนี่ยเฟซนี้มีติดตามอยู่ สามหมื่นสองพัน คนนะฮะ สามหมื่นสองพัน คนนะฮะในการติดตามนะฮะ ใครมีข้อมูลดีๆนะในการแจ้งความหรือว่าตามในเรื่องของอ่าในเรื่องของการหลอกขายไก่โดนหลอกขายไก่อะไรอย่างนี้นะครับใครมีข้อมูลดีๆก็แชร์ลงในข้อความนะฮะคอมเมนต์นะครับนะขอบคุณมากครับเจอกันนะครับสวัสดีครับอ๋อใครอยากจะเข้ากลุ่มใครอยากจะเข้ากลุ่มทักเฟซมาครับ ทักเฟซมาหรือ หรือในคลิป YouTube ผมเนี่ยมันจะมีลิงก์ให้กด เข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมอยู่นะครับ นะแป๊บหนึ่งผมให้ดู เนี่ยครับนี่หน้า YouTube ผมใช่ไหมนะครับหน้า YouTube ผมแบบนี้ใช่ไหมก็เข้าไปในคลิปใดคลิปหนึ่งของ YouTube ผมนะเนี่ยเข้าไปดูคลิปผม นะครับพอดูคลิปนะฮะดูคลิปผมแล้วปั๊บเนี่ยก็กดตรงนี้กดตรงคำอธิบายรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย พม่าเปรียบเชิงควรเห็นไหมเนี่ยฮะเนี่ยฮะกดเลยตรงนี้เลยกดคำพิมพ์ผมเนี่ย กดเลยปั๊บมันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ กดลิงก์นี้มาได้เลยครับ นะฮะเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ